สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วค่ะในวิชาทัศนศิลป์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องวัสดุและอุปกรณ์งานศิลป์ ซึ่งมีด้วยกันสามหัวข้อค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง วัสดุจากธรรมชาติ หัวข้อที่สอง วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น และหัวข้อสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานทัศนศิลป์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละหัวข้อเลยนะคะ เริ่มจากหัวข้อแรกค่ะ ก็คือวัสดุจากธรรมชาติ วัสดุจากธรรมชาติที่นำมาใช้ในงานทัศนศิลป์เนี่ยมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับงานทัศนศิลป์ที่จะนำมาใช้ เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ เปลือกหอย กรวดหิน ดินเหนียว เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือมาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ก็จะมี มากมายเลยอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะลูก เรายกตัวอย่างกันนะคะ จากรูปภาพก็คือจะมีดินเหนียว นักเรียนรู้จักดินเหนียวไหมคะ ก็จะเหนียวเหนียวนะคะ สามารถนำมาปั้นได้ สองหอยแครงนะคะ สามใบไม้ใช้มาพิมพ์ภาพ หอยแครงก็พิมพ์ภาพได้ สี่มะเฟืองก็ใช้ในการพิมพ์ภาพได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในการพิมพ์ภาพนะคะลูก ต่อไปค่ะ เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนตัวอย่างนะคะ ก็คือรูปปั้นดินเหนียว ดินเหนียวเมื่อกี้นี้เราเอามาเป็นอะไรคะลูก เรามาสามารถปั้นได้เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคะ ภาพพิมพ์ใบไม้ เห็นใบไม้เมื่อสักครู่นี้ไหมคะ เราก็นำใบไม้เนี่ยมาพิมพ์ภาพโดยการที่ เด็กๆป .หนึ่ง อาจจะยังไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวทราบไว้ก่อนนะคะ ก็คือสามารถนำมาพิมพ์ได้ อย่างเช่นหนูเอาสีผสมปุ๊บ เอาใบไม้ขึ้นมา เอาพู่กันมาแต้ม แต้มสีจุ่มสีลงไป แล้วก็เอามาแปะที่กระดาษ นี่เขาเรียกว่าการพิมพ์ภาพนะคะ เดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันต่อไปในชั่วโมงถัดไปค่ะ ต่อไปภาพปะติดจากใบไม้ เห็นไหมคะลูกว่าเขาเอาใบไม้มาติดลงบนกระดาษ ให้เกิดเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะลูก เป็นรูปแมลงตัวหนึ่ง เป็นรูปแมงปลอหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ อืม ต่อไปเห็นรูปถัดไปค่ะ ก็คือภาพปะติดจากเมล็ดพืชนะคะ เขาก็จะเอาเมล็ดพืชเนี่ย เมล็ดผักต่างๆเนี่ย มาติดติดทากาว แล้วก็ติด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 กันเนี่ย อันนี้สนุกมากเลย เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย หรือวัสดุสังเคราะห์ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย บางอย่างสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน ได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ครูขออภัยนะคะ บางครั้งพิมพ์ผิดเยอะเลย บางครั้งโปรแกรมรันเป็นคำที่เอ่อที่คุณครูอาจจะพิมพ์ถูกแล้วพอไป render ออกมันผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูนี่นะคะก็คืออย่างเช่นกระแกรนกระดาษชำระนะคะดินน้ำมันฝาขวดน้ำอัดลมแบบฝาจีบนะคะก็คือขวดน้ำพวกเอ่อน้ำที่เป็นขวดขวดแก้วในที่เปิดออกมาปั๊บจะเป็นฝาจีบอะค่ะสบู่นี่ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเรามาดูซิว่าเออเอามาทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นดินน้ำมันก็เอามาปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆเป็นงานศิลปะได้นะคะสบู่นำมาแกะสลักสวยงามมากเลยเห็นไหมคะลูกสบู่สามารถแกะสลักได้ให้เกิดเป็นงานศิลปะที่สวยงามได้นะคะ แกนกระดาษทิชชู่เมื่อกี้แกนกระดาษชำระนะคะก็สามารถนำมาทำเป็นอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ได้ด้วยนะคะนำมาใส่ปากกาดินสอได้เห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยอยากทำไหมคะอ่าอยากทำเดี๋ยวรอเปิดเทอมเดี๋ยวเรามาได้ทำกันแล้วก็มาเรียนรู้กันนะคะ ต่อไปนะคะพอเราเรียนรู้วัสดุที่มาจากธรรมชาติแล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานทัศนศิลป์บ้างนะคะ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างความหมายของอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานศิลปะเนี่ยมีหลายชนิดด้วยกันแต่ละชนิดนะคะก็มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปตามความเหมาะสมของงานเลยเรามาดูอันแรกเลยค่ะลูก อันแรกนะคะก็คือดินสอดำนะคะ ขอใส่แว่นนะคะแสบตา อันแรกนะคะดินสอดำนะคะใช้ในการร่างภาพต่างๆเมื่อใช้เสร็จแล้วนำไปเก็บไว้ในกล่องนะคะเพื่อป้องกันทำไมคะการสูญหายแล้วก็มันทำให้หักไปด้วยถ้านักเรียนเอาวางไว้ไม่เป็นที่นะคะอาจจะ ครูว่ามันจะหายนะถ้าหนูวางไว้เป็นที่ถ้าใช้เสร็จแล้วก็เอาไปใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปจานสีค่ะใช้แบ่งสีจากหลอดหรือขวดและใช้ผสมสีนะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งแล้วนำไปเก็บนะคะใช้เสร็จทุกครั้งต้องล้างให้สะอาดนะคะเพราะครั้งต่อไปเราจะได้นำมาใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะพู่กันนะคะพู่กันใช้ระบายสีโดยใช้คู่กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วล้างขนพู่กันให้สะอาด เสร็จแล้วนะคะลูบตรงปลายขนให้เรียบแหลมทิ้งไว้ให้แห้งก่อนไปเก็บ ควรหาหลอดดูดไปสวมตรงขนพู่กันเพื่อป้องกันไม่ให้บิดงอ นักเรียนก็ควรที่จะนักเรียนเคยเห็นหลอดไหมคะขนพู่กันนักเรียนตรงขนตรงสีขาวๆเลยค่ะลูกหนูเอาหลอดไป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 สวมไว้เพื่อไม่ให้พู่กันอ่ะมันมันบานออกพูดง่ายๆเวลามาใช้มันจะได้คงสภาพสมบูรณ์แบบเดิมนะคะพู่กันนะคะ ต่อไปค่ะสีน้ำค่ะ สีน้ำใช้ระบายสี เมื่อจะใช้ให้บีบสีออกมาผสมกับทำไมคะ สีผสมกับน้ำก่อน เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝาหลอดให้แน่น นำไปเก็บไว้ในกล่องนะคะ เดี๋ยวขึ้นป.หนึ่งปั๊บก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีน้ำ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ก็รู้เกี่ยวกับ ลักษณะของสีน้ำว่าใช้ยังไงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยลงมือปฏิบัติจริงนะคะ เมื่อตอนเปิดเทอมนะคะ ต่อไปค่ะลูก สีเทียนใช้ระบายสีโดยถูบริเวณที่ต้องการระบายภาพให้เป็นสีที่ต้องการนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเก็บไว้ในกล่อง ไม่ควรเอามาไว้ใกล้ความร้อนเพราะอาจจะละลายได้ นักเรียนเคยใช้สีเทียนใช่ไหมตอนที่หนูอยู่อนุบาลไหนใครรู้จักสีเทียนบ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนรู้จักสีเทียนแน่นอน เพราะว่าตอนอนุบาลก็คุณครูก็จะให้ใช้สีเทียนในการระบายสีใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาใช้เสร็จปั๊บก็ต้องเอาไปเก็บให้ถูกที่ไว้ในกล่องเพื่อป้องกันการที่จะทำไมคะ หักงอได้ด้วย มันจะหักนะคะ ถ้าหนูเก็บไม่เป็นที่ แล้วก็อย่านำไปไว้ใกล้ความร้อนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ดินสอสีนะคะ ใช้ระบายสีมีลักษณะคล้ายดินสอทั่วไปแต่ภายในไส้จะเป็นสีนะคะ เมื่อใช้จนไส้หมดแล้ว ต้องใช้กบเหลาดินสอหรือมีดเหลาให้มีไส้โผล่ออกมา ทุกคนก็รู้จักสีไม้ใช่ไหมคะ ถ้าใช้เสร็จหนูก็ต้องควรที่จะเก็บไว้ในกล่องเหมือนกันนะคะ ให้เรียบร้อย ถ้าใช้เสร็จนะคะ ป้องกันการสูญหายด้วย แล้วก็ป้องกันสีที่จะหักงอด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายคือกระดาษวาดเขียนใช้เป็นพื้นรองรับภาพวาดหรือการทำงานทัศนศิลป์ประเภทอื่น เช่น ภาพจากการเป่าสีหยดสีเป็นต้น หรือแม้กระทั่งการปะติดภาพนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ นี่คืออุปกรณ์นะคะลูก ก็จะมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมดกี่อย่างเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะ ที่นักเรียนรู้จักค่ะ ก็จะมีอะไรบ้าง ดินสออะไรคะดินสอดำ จานสี พู่กัน สีน้ำ ใช่ไหมคะ สีเทียน ดินสอสี แล้วก็กระดาษวาดเขียนค่ะ ส่วนวัสดุก็จะมีอะไรคะ วัสดุจากธรรมชาติก็อย่างเช่นพวกใบไม้ ดินเหนียว เปลือกหอยนะคะ ส่วน วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น ดินน้ำมัน ฝาขวด ใช่ไหมคะ อะไรอีกอะ แกรงกระดาษชำระสบู่นะคะ นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันพอสมควรแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนชั้นป.หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะ ถ้านักเรียนมีส่วนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูโรสก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันชั่วโมงหน้านะคะ คอยติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ